เอาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนกลับมาลุงไก่กันนะครับผมเก็บเงินได้หนึ่งแสนแล้วครับผมเราจะทำการสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเราจะได้ตัว โหดๆหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง น้องคนเต็มตัวนะ ดูซินะว่าไก่จะได้ metric เม metallic ไม่นะ metric ใช่ไหมอีกหรือเปล่าโอเคโอเคมาลุ้นกันนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งกดเลยครับทุกคนบรื้อ ก่อนนะสวัสดีสวัสดีอยู่ในช่อง GReeNZone ครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับลุงไก่คนเดิมนะจ๊ะเพิ่มเติมก็หล่อเหลอโอเคเช่นเคยนะครับ <laughs> วันนี้ยังอยู่ในเกมครับ War Machine ครับผมเราก็จะมาเป็น Iron Man กันนะครับ ทุกคนก็เข้าไปอยู่ใน Roblox ทุกคนตอนนี้ก็คือนะครับสำหรับเกมนี้เขาให้คูณสองนะช่วงนี้ต้องรีบๆเล่นเลยนะเลเวลขึ้นไวมากนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยด้วยความที่ไม่ลองต้องรอช้าใดๆนะครับ เข้าไปเลยครับ นะครับกับ War Machine ครับเราจะกลายเป็น Iron Man กันนะจ๊ะนะครับเข้ามาดูเกมกันก่อนนะครับว่าในเกมมันมีอะไรบ้างนะทุกคนนะครับเดี๋ยวลุงไก่ขออนุญาตนิดนึงลุงไก่ก็จะแนะนำให้ดูว่ามันจะต้องเล่นยังไงอะไรยังไง อันดับแรกที่เราเข้ามาในล็อบบี้นะครับผมหรือ shop อ่าเขาเรียก shop อะไรก็ลุงไก่ก็ไม่รู้แหละนะครับผมในส่วนด้านนี้จะเห็นทุกคนเห็นไหมนี่นะครับผมโอ้ยเสียงอะไรเฮ้ยยังโหดร้ายทารุณมากเลยนะครับผมในแนวในเกมการเล่นนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยนี่นี่ทุกคนมันก็จะมีในส่วนของการสุ่มชุดนะครับผมเห็นไหมเขาใส่ชุดเห็นไหมเท่ไหมนี่เท่ไหมโอเค เราเข้าไปอันดับแรกนะครับ นี่ก็คือเรื่องของการสุ่มชุดนะให้ดูก่อนนะครับผมมันใช้เงินอยู่ประมาณที่อ่าเจ็ดพันห้าร้อยนะทุกคนแล้วก็โดยของเขาเรียกไงของไอเทมที่จะ drop ได้นะครับทุกคน uncommon ใน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ในส่วนของ Epic เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์เองไอตรงนี้คือ Mythic นี่ไม่ได้เลย Legendary ก็ไม่ได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่สามารถนั่นได้นะครับผมอ่าในส่วนที่สองก็ทุกคนนี่นี่นี่นะครับผมในส่วนที่สองนะ เป็นในส่วนของจำนวนของเหรียญนะครับ หรือเงินที่เก็บได้ประมาณ สามหมื่น ทุกคนนะครับ จริงๆลุงไก่ ได้ทำการเปิดไปแล้วนะครับ uncommon มีเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะครับ ก็จะมีชื่อบอกด้วยนะครับผมมีชื่อของไอตัวเกราะให้ดูนะครับผมของ rare นะครับผมชิ้นส่วน rare ก็จะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ epic สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Legendary กับ Mythic ก็ไม่ได้นะจ๊ะทุกคนนะครับ ในส่วนของเงิน หนึ่งแสนทุกคนนี่ดูนะนี่หนึ่งแสนก็จะมีนะครับผม uncommon ไม่ได้เขาเขาไม่เขาไม่ drop ให้นะครับ rare item เนี่ยคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยโอ้เยอะเหมือนกันนะหนึ่งแสนก็ต้องมีเกลือกันบ้างนะครับ epic นี่คือ ยี่สิบห้า นะครับผมนะครับ Legendary สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ Mythic เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่บอกตรงว่าลุงไก่นะครับได้ทำการ live stream ไปเมื่อวันเมื่อวานเสาร์นะครับทุกคนแล้วก็ทำการเปิดได้ด้วยทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูใจเย็นนะครับผมในส่วนของด้านบนมือขวามือนะครับจะเป็นส่วนของเงินที่เราจะสามารถเก็บอ่าในเกมนะครับผมและส่วนด้านบนทุกคนเห็นป่ะมันเป็นแถบของ stat นะครับสี ไข่ๆเนี่ยนะครับผมมันเป็นแถบของอะไรการบินน่ะทุกคนนะครับผมในสีเขียวก็เรื่องของพลังของตัวเรานะจ๊ะนะครับนี่นี่นี่แล้วคนมาดูนี่ดูนี่อ่ะนี่ครับผมก็คือเรื่องของนะครับ mission ทำภารกิจต่างๆ มันก็จะมีเรื่องของเงินมาให้แล้วก็เราเราทำภารกิจนะครับผมนะครับช่องแรกนะฮะนี่สีเขียว shop นะครับสูทนะครับสูทคืออะไรสูทก็คือชุดที่เราต้องใส่นะครับผมนะครับไอ้ตรงข้างบนลุงไก่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ลุงไก่เปิดได้ก็จะมีตัวของ Hot Red ตัวนี้นะครับ Steel นะครับผมแล้วก็ Swap Rider นี่นะครับให้ดูตัวนี้นี่ลุงไก่เปิดได้นี่นี่นี่เห็นปะ นี่นี่ครับวันเลนนี่มันเป็นหลุมเหมือนของแบบอ่าเมทรีเมทเมทริกเมท เมททรีนะอันนั้นประมาณนี้แหละนะครับผมเนี่ยทุกคน ห้าเปอร์เซ็นต์ลุงไก่เปิดได้ด้วยนะ <laughs> นะครับผมในส่วนของ mission ทุกคนนะครับผมก็ทำอะไรแล้วก็จะได้เงินนั่นแหละนะครับผม ability นะครับผมเป็นส่วนของอ่าเรื่องของความสามารถในการเขาเรียกอาวุธเนี่ยอาวุธประจำตัวของชุดเกราะนะครับผมเราสามารถที่จะนะฮะนี่ทุกคนสวมใส่ได้นะครับตามอ่าเขาเรียกไงตามความสามารถตามเงินอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะนี่เห็นปะนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับในส่วนของอ๋อเราเห็นแล้วนะครับผมเรื่องของ shop อะไรต่างๆนี่คือเรื่องของการเสียเงินล้วนๆเลยเรื่องของโลบง Robux อะไรประมาณนี้ทุกคน นี่คือตัวนี้น้องไก่ไม่รู้อ่ะนะครับผมสูตร spinner น้องไก่ไม่รู้จริงๆหรือว่ามันเป็น เอ่อเปิดหนึ่ง สอง สามเมื่อกี้ที่แกลุงไก่ให้ดูเห็นปะนะครับโอเคเรารู้คร่าวๆแล้วอันนี้เป็น map เหมือนแผนที่อ่ะเหมือนแผนที่ที่จะปรากฏในตัวในตัวของอ่าไอตัวเขาเรียกอะไรตัวผู้ร้ายที่เราจะต้องไปจัดการทุกคนเห็นบ้านนี้ฮะมาเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่นะครับไปเดี๋ยวเราจะเดินไปอันนี้คือกระดาน top ต่างๆทั้งหลายเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีทหารด้วยนี่ครับผม มีทหารทหารเฝ้านะครับ yes sir นะครับผมโอเค แล้วเราก็จะเป็นนี่ทุกคนเห็นป่ะดูภาพบรรยากาศมันจะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับผม นี่เห็นไหมโอ้แล้วเหมือนผู้สูงบัญชาการมันลอยฟ้าทุกคนเห็นป่ะนี่นะครับผมแล้วก็ทหารก็จะคอยเฝ้าไว้นะครับผมนี่แล้วก็อีกบอกอย่างหนึ่งทุกคนในส่วนของเกมเนี่ยนะครับทุกคนมันจะมีอย่างนี้นี่ เราสามารถอันอันด้านล่างนะครับผมโลกโลกนะครับผมกับอันนี้อันนี้อันนี้คือเรื่องในส่วนของเพลงนะครับผมโลกเราสามารถเป็นตัวร้ายกับตัวดีได้ตอนนี้คือลุงไก่ห้ามนะห้ามห้ามห้ามเป็นตัวร้ายกลายเป็นตัวดีอยู่นะครับผมถ้าเราเปิดโลก เราจะกลายเป็นตัวร้ายเลยนะครับผมซึ่งจะไล่ฆ่าเพื่อนได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดโลกก่อนนะครับเราให้ดูอ่ะนะครับผมอันนี้อันดับแรกคือเราจะใส่ชุดเกราะก่อนนะครับผมด้านล่างนะครับก็จะมีช่องนะครับในส่วนของช่องหมายเลขหนึ่งนะครับกดหนึ่ง ปุ๊บเราให้เราเราเลือกสูตรนะครับผม สำหรับการเบื้องต้นลุงไก่ขออนุญาตใส่เบื้องต้นก่อนเบื้องต้นแรกๆทุกคนจะได้มาประมาณนี้ red hot เนี่ยใส่ปุ๊บดูสับฟุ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 บอ่ะ อย่างเท่นะครับผมเราก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นป่ะเนี่ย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 นะครับเป็นชุดแดงอย่างนี้นะครับผมนะครับผมแล้วก็เราก็จะไม่เรายังไม่เป็นโลกนะมันเราจะสามารถเปลี่ยนได้เป็นโลกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับในตอนหลังนะครับผมวิธีการบินทุกคนนะครับผม spacebar นะครับผมการตั้งค่าพยายามอย่าไปตั้งเลยเอาอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านบนซ้ายมือก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยที่เป็นรูปคนยืนเนี่ยเรื่องลูกศรเนี่ยคือการถอดชุดเกราะเดี๋ยวเราถอดก่อน ฟลุปมันก็จะมีรีเลย์นะครับผมอยู่ประมาณไม่กี่วิแหละนะครับผมอ่ะแล้วใส่ชุดเกราะเหมือนเดิม อ่ะเอาอันนี้ก่อน basic ก่อนเลยชุดเกราะสีแดงที่เราจะได้มาแรกๆเลยนะทุกคนอ่ะ อ่ะส่วนที่สองนะครับผมเรื่องของหน้ากากเนี่ยมันสามารถเปิดหน้าได้ทุกคนดูเน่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 เราเปิดหน้าได้เห็นไหมเห็นไหมเราปิดหน้าก่อน อ่าฮะเท่ไหม อือหืออือหืออย่างเท่นะครับผมอ่ะในส่วนของ skill สเต็กก็คือเหมือนความสามารถในการเขาเรียกทำลายล้างอะไรประมาณนี้แหละทุกคนนะครับอ่ะมาเริ่มต้นการบินกันดีกว่าครับ ด้านล่างเราลืมบอกไปหนึ่ง สอง สามและสี่นะครับผมเรานะครับผมสามารถที่จะเลือกอาวุธในการโจมตีโดยการที่เขาจะใส่ในช่องของ number ไว้อยู่แล้วหนึ่งนะครับผมในส่วนของการยิงนี้ เนี่ยเห็นไหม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 ทุกคนเห็นป่ะ นะครับผม สองเดี๋ยวให้ดูนะสองเป็น missile อ่ะทุกคน เห็นป่ะปุ้มนะครับบุญยระเบิดอย่างนี้นะครับก็จะมีรีเลย์ด้วยทุกคนเห็นไหมนะครับผมสาม Shadow Teleport ลูกไก่มันเป็นแต่ตัวนี้ลูกไก่ไม่รู้ว่ามันอ๋อมันอ๋อไอ้นี่มันนี่มันมันเป็น skill เขาเรียก warp อะนะครับผม ไอตัวที่สี่ก็เป็น Shadow Boost ลูกไก่ใช้ใช้ไม่เป็นเหมือนกันโอ้ระเบิด โอ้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 โหระเบิดแรงมากเลยโอ้โหนะครับก็นะครับในการที่จะเลือกในการที่จะเลือกใส่ด้านล่างนะทุกคนตรงนี้นะครับกดออกก่อน นะครับผมเข้าไปที่นะครับผม ability นะครับผม ability ก็จะมีในส่วนของ basic rank ทุกคนเห็นปะเนี่ยนะครับผม เราสามารถเลือกใส่ได้นะครับทุกคนเราสามารถเลือกใส่ได้เลยนะจ๊ะนี่นี่นี่นะครับผมอันไหนที่เราสามารถเราปลดล็อกแล้วเราสามารถเลือกใส่ได้นะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ของลุงไก่อ่ะมันปลดล็อกไอตัวบินไปสองตัวแล้วนะครับผม Shadow Flight กับไอตัวธรรมดาเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติว่าทุกคนมาแรกๆทุกคนจะได้ตัวนี้นะครับผมอันนี้อันนี้ก่อน ใส่นี้ก่อนอ่ะอันนี้คือแรกๆแล้วเดี๋ยวไก่ทำให้ดูนะนี่นะครับผมนะครับวิธีการบินอ่าเรามาเริ่มต้นการบินกันดีกว่านะครับกด Tab ไอ้กด Space Bar สองอันนะครับมันจะบินทุกคนเห็นไหมนี่จะบินแล้วก็ล่อนไปธรรมดากด W A S U ปกตินะครับผม เรานะครับผมถ้าเราจะทำการอ่าเร่งเครื่องนะเราต้องกด shift ทุกคนทุกคนดูนะ โอ้มันจะเร่งว่าฟู่มาแล้วเราเราไปฆ่านี่ไปฆ่าตัวดีกว่านี่นี่ทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่มันจะกดเร็วมากทุกคนเห็นไหมวิ่งเร็วมากเวลาจะหยุดเราก็กด shift หยุด ปั๊บมันก็จะหยุดทุกคนเห็นไหม ในส่วนของ stat ด้านบนนะครับในการบินนะมันจะมีเรื่องของค่า เลเวลในการบินอยู่นะเด็กๆนะนี่นี่นี่อ่ะกด shift ไปอ้าวหายไปแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปจัดการก่อนนี่ครับบินฟู ถ้าเรากดชิปแล้วบินเร็วนะครับผมมันก็จะหมดเร็วนะครับผมแต่ถ้ากดในกรณีทั้งหมดเดี๋ยวจะให้ดูในกรณีทั้งหมดนะ เรามาทำยังไงมันจะขึ้นมานะครับผมอ่ะเราดูกันครับ อ่าบิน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 ก่อนบินไปก่อนบินไปก่อน นะครับว่าเริ่มหมดแล้วทุกคนเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะแล้วมันก็จะร่วงมาทุกคนดูนะเราอยากให้มันร่วง อ่า พลังงานหมดอ่าร่วงครับปึ๋งอ่านะครับผม พอมันจะขึ้นมาเองทุกคนนะครับผม ตัวไหนมามันจะขึ้นมาเองป่ะพอเราหยุดเดินนะมันก็จะขึ้นมาเองนะครับผมแล้วก็บินไปต่อครับกดแท็บสองครั้ง อ่ะเห็นไหมไปลุย กดไปทางนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับนะ ไปทางนู้นครับอ๋อหมดยังหมดยังนะครับผมมันจะมีตัวทุกคนเราสามารถบินได้นี่นี่บอสบอสมันเป็นหน้าเป็นบอสอ่ะ เรานะครับผมกดหมายเลขหนึ่งสองสามสี่เราเลือกแล้วก็เห็นปุ่มตรงนี้มาทุกคนเนี่ยเนี่ยจุดจุดจุดเนี่ยเราก็เล็งมาที่ศัตรูแล้วเราก็ยิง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 เลือกนะครับผมเราเลือกเป็นระเบิดไหม กดยิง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  อย่างเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหมเห็นไหม มันจะมีค่าเขาเรียกรีเลย์นะทุกคน มันจะมีรีเลย์อยู่นะ นี่ฆ่ามัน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  เออล่วงดีทุกคนจะมีของให้เราก็ขึ้นไปเก็บนะทุกคนเห็นไหมเน่เน่เน่ เน่เน่ อ่ะนะครับผมเป็นไง นะครับโอเคไหม เราก็บินลงไปแล้วมันจะ stack จะหมดแล้วนะครับผม กด spacebar เอ่อกดกดอ่า spacebar หนึ่งครั้งมันก็จะทำให้เราเดินนะครับเราก็เดินมาชาร์จพลังกันก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันครับทุกคนก็คนจะต้องทำภารกิจนะมันจะได้เงินเพิ่มทุกคนเห็นป่ะ ตอนที่บินอ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูทุกคนดูก่อนตอนบินมันก็สามารถมันก็ กด tab สองครั้งเวลาบินอ่ะทุกคนมันก็เงินมันก็ขึ้นนะ คุณดูนะกด shift เฟิร์ฟเห็นไหมขึ้นนะเห็นเห็นเงินขึ้นไหมตอนเราบินอยู่เงินมันจะขึ้นทุกคนเห็นป่ะเนี่ยอ่า นะครับบวกไปเรื่อยๆแต่เราฆ่าศัตรูเราก็จะได้เก็บเงินอีกเราเดี๋ยวลูกไก่ไปเก็บเงินให้ดูนะครับ อย่างโหดอ่ะนะครับเราจะกลายเป็นไอรอนแมนกันนะจ๊ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเก็บ เราไปเก็บ stack กันดีกว่าครับผม นี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นศัตรูไหมยิง เออเป็นไงทุกคนในบ้านแล้วมันก็จะได้เงินอย่างนี้ เห็นป่ะเห็นไหมนี่เราได้เงินแล้วเห็นไหมครับโอเค ลุงไก่เนี่ยลุงไก่ทำอะไรให้ดูทุกคนนะดูนะครับผมแรกที่ลุงไก่บอกว่านะครับผมถ้าเราจะเป็นตอนนี้คือเรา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 เป็นคนดีนะแต่ถ้าเราเป็นโลกเนี่ยเราจะได้อะไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปบินก่อน บินไปจอดก่อน ก็จะเปลี่ยนเป็นโลกให้ดูนะ <laughs> รู้ไหมรู้ไหมมันจะได้อะไรรู้ป่ะมันจะได้คำด่าจากเพื่อนๆทุกคนนั่นนี่ก็คือมันเป็นคนดีอยู่นะลุงไก่จะเปลี่ยนเป็นโลกเป็นโลกก็คือคนเลวนั่นแหละนะครับผมซึ่งสามารถที่จะ ฆ่าเพื่อนยิงเพื่อนได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปบินไป ตอนเพื่อนเขามาเก็บ stack อะนะครับทุกคน เราสามารถยิงเพื่อนได้ยิงศัตรูก็ได้ด้วยเขาเรียกเปิดศึกกันอะเหมือน พี วี พี อะอะไรประมาณนี้ทุกคนปะ รู้ซิว่าเขาจะด่าเราไหม <laughs> มันไม่ดีนะทุกคนนะโดนเพื่อนด่านะ เนี่ยยิงยิง ยิงมันยิงเพื่อนได้ทุกคน
Nothing beats the smell of napalm in the morning.
มันยิงเพื่อนได้อะมันไม่ดีนะทุกคนนะจะโดนเขาด่าเอานะ โอเคครับทุกคนก็นะครับผมก็ประมาณนี้โดนเพื่อนยิงโดนโลกยิงเดี๋ยวเราเก็บเงินกันครับคุณไก่ขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผมอาจจะเปลี่ยนสูตรแล้วนะ เป็นไอตัวนี้เลยนี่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 ตัวตัว warrior นี่ฟุกเดี๋ยวตัวที่ไก่ได้มานะ อือหือของ rare item ทุกคนเออ อือหือนะครับเจอเดี๋ยวเจอกันเอาคร่าวๆก่อนนะครับผมเล่นให้ดูก่อนนะครับผมไปนี่ทุกคนโอ้โหของ rare ครับผม เราไปเก็บก่อนเราไปเก็บเงินก่อนนะครับผมเราจะเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนได้ดูนะฮะ เอาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนกลับมาลุงไก่กันนะครับผมเก็บเงินได้หนึ่งแสนแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มเราจะทำการสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเราจะได้ตัว โหดๆหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างคือลุงไก่ก็เก็บมาสักพักแหละนะครับผมแล้วก็กว่าจะได้หนึ่งแสนก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ เราคนเตรียมตัวนะดูซิว่าไก่จะได้เมทริกเมท metallic ไม่นะ metric ใช่ไหมอีกหรือเปล่าโอเคโอเคมาลุ้นกันนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งกดเลยครับทุกคนบรืดหมดไปแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะได้ของ rare โอ้โห โอเคนะครับว่าโอ้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าลุงไก่ได้ rare มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง rare ก็ rare ไม่เป็นไรเพราะลุงไก่ได้ได้ได้ตัวนี้มาแล้วทุกคนเห็นปะตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่นะครับ โอเคนะจ๊ะ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้นี่ทุกคนนี่บับเบิลบีนะครับผมลองใส่ดูซิ ฟู อือหืออย่างเท่และสวยป่ะสวยเนาะโอเคนะครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ลองมาเล่นกันนะก็สนุกดีนะเก็บ stack ไปเรื่อยๆ สนุกดีแต่ว่าก็ต้องระวังพวก rogue นะเพราะว่าก็ชอบมาป่วนเรานะครับผมว่าบางคนเนี่ยที่เขามาเป็น rogue เนี่ยบอกตรงว่าเลเวลสูงมากแล้วยิงเราก็ตายเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเปิดหน้าก่อนนะครับผมแน่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาหาลุงไก่กันบ้างนะจ๊ะว่าสนุกขนาดจะแค่ไหน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงไก่ด้วยเป็นกำลังใจนะครับแล้วมาเจอกันในอีกนะครับ อี พี ต่อไปนะครับว่าเราจะเล่นอะไรกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะวันเสาร์และอาทิตย์นะครับผมมามาดูลุงไก่ stream นะครับเข้ามาเล่นเกมกันนะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายเลยครับอย่างเท่เลยเลยเท่มากไหมเท่จริงๆเลยทุกคนโอเค แล้วเจอกัน